ทุกคน ทุกคนจ้า มาเบิ่งจ้า แม่อ้อยมาพ้อหยังจ้ะ นี่เลย อุ้ย ทุกคน ออกมาอีกแล้วจ้า แม่อ้อยจะเก็บไปแกง เก็บไปป่นจ้าทุกคน ไป แม่อ้อยพาไปเก็บจ้า นี่เลยจ้าทุกคน ป๊าด พุ้นนะ ดอกใหญ่คัก นี่ แม่อ้อยจะเก็บไปให้ยายป่นจ้ะทุกคน เก็บไปให้ยายเฒ่าป่นเนาะ สี่ห้าดอกจ้า พอได้ป่นจ้ะทุกคน เห็ดระโงกเหลือง งามเลยจ้า จ้าทุกคน ดอกงามคักจ้ะ นี่เลย โอ้ย โอ้ย คอหัก <laughs> หักซ้ำ นะจ๊ะทุกคน ดอกใหญ่ โอ้ย ดอกนี้ใหญ่คักจ้ะ โอ้ย อุ้ย พุ้นนะจ้ะทุกคน เดี๋ยวแม่อ้อยขอย่างเลาะเบิ่งอีกกันนะจ้า นี่ได้ป่นหนึ่งแล้วจ้ะทุกคน ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะจ้า